เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นการชี้แจงนอกจากทางมุมของแม่ตั๊กนะครับคุณผู้ชมครับ
นะครับ ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับและผมบอกก่อนนะครับ
ก็ถือว่า
ไม่เป็นไร
ว่า
เป็นการบุกร้านนะคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราก็
หัวเราะก็ไม่เป็นไรค่ะใช่ เราก็ทำเต็มที่แล้ว
ได้ติดต่อหลังจากที่ดอกไม้
ใช่วันนี้คุณจะหัวเราะหรือจะซ้ำเติมก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะขอจับตัวดอกไม้สีทองสำหรับดอกไม้สีทอง
ค่ะ เอาจริงนะใครจะหัวเราะหรือจะซ้ำเติมอะไรก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับก็อย่างที่ทางเจ้าของร้านก็ได้แจ้งไปว่าอันนี้มันไม่ใช่ทองคำมันเป็นการแถมไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเราจับเนี่ยเราก็น่าจะรู้
ไม่เป็นไร อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะตาขอปรับแอปแป๊บนึง
ครับคุณผู้ชมครับอันนี้แม็กจับด้วยตัวเองนะฮะแล้วก็สัมผัสด้วยตัวเองรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรนะถ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เอาไปขายเราก็คงไม่มีความกล้ามากพอนะครับแต่ว่า
ร้านเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
มันก็อยู่ที่ดุลยพินิจของแต่ละคนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าบางท่านเขาก็ได้รับไป
10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นค่ะ
มันโอเค
อาจจะเข้าใจว่านี่คือทองคำจริงนะครับแล้วก็เอาไปขายนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าก็ขอเตือนกันไว้หน่อยนะเพราะว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะมีการนำทองคำปลอมเนี่ยนะฮะหรือว่าทองคำที่ไม่จริงเนี่ยไปขายถ้าเอาไปขายร้านทองจริงๆเขามีการแจ้งตำรวจจับจริงนะคุณผู้ชมครับห้ามเอาไปเด็ดขาดนะครับต้องมีการ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณที่หัวเราะเยาะหรืออะไรก็แล้วแต่
คุณผู้ชมครับแล้วก็
ขอบคุณมากๆเลยนะ
ให้เต็มที่
ขอบคุณมากๆค่ะ
นำไปขายนะครับ พี่ครับมันมีประเด็นที่ว่าที่ซื้อไปหลักแสนแล้วเนี่ยแล้วทำไมเขาไปขายได้หลักพันเนี้ยอันนี้อธิบาย
ไม่มีหลักแสนหลักพันไม่มีมามั่วหลักแสนหลายพันไม่มีแน่นอนเอามาเลย
ไม่มีใช่ไหม อืม
เอามาอย่างกาวลอยอย่างนั้นไม่เอาอีกเหมือนดอกไม้ไม่เอาแล้วคุณหลักแสนแล้วคุณจะมาขายหลักพัน
ใช่ ขอบคุณมากค่ะไม่ว่าจะคำเยาะเย้ยหรือว่า
ไม่
คำกำลังใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ
คนในรายการ
ถ้าไม่ไลฟ์ก็เหมือนกับ
เอาไปขาย
เราหายเราหนีร้านเราเปิดทุกวันค่ะ
เอาคนนั้นใช่ไหม
ไม่รู้ใครส่งรถไฟมาให้
เขาบอกว่าไม่เห็นหน้าเขานั่นก็ ผมก็ต้องมองความยุติธรรมว่าเขา คุยกันหรือยังว่าตอนไปขายอ่ะ คุยกันหรือยัง
ใครส่งรถไฟมาให้ไม่รู้
หรือ มันไม่ได้หลังใจกันแล้วมีที่บ้านเขาเป็นกันยังไง คือมันพี่กันมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเล่นเรื่องจริงแต่เรื่องไม่เล่นไม่เล่นจริงคือคนเราจะเพี้ยนอะไรกันมันต้องมี อะไรที่มัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
พิเศษมา ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเพราะทองมันปลอมไงขายไม่ราคาเลยเพี้ยนใส่กันผมว่าไม่ใช่นิสัยของมนุษย์ปกติ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกอย่างเลยค่ะ
นะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมผมด้วย ผมเองก็พยายามทำให้ถูกใจในสิ่งที่มันไม่ชัดเจนมันคลาดเคลื่อนนะอย่าเรียกว่า
ขอบคุณค่ะ
เราผิดนะมันเรียกว่าการคลาดเคลื่อนที่ หนึ่งถ้ามันผิดจริงๆคือต้องทองไม่ตรงหรือน้ำหนักไม่ได้แต่ทุกอย่างมันน้ำหนักได้แต่มีปัญหาตอนขายคืน
ขอบคุณนะคะทั้งทุกคอมเมนต์เลย
ก็คือตามราคาทองปกติทั่วไป
ใช่ครับตอนนี้มีปัญหาการคืนและนี้ผมถามเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็ได้ข่าวออกมาเป็นแบบเนี้ย มีสักกี่ล้าน ที่จะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เปิด โอกาสให้คนมาขายคืนในราคา
ขอบคุณค่ะ
หรือราคาที่ตกลงกันได้ว่ามากกว่าราคาที่ปัจจุบันหรือเปล่า มันเท่ากับร้านเสียเปรียบทั้งชื่อทั้งเงินทุกอย่างทั้งหมดเพื่ออะไร
เดี๋ยวดูน้องพนักงานนะคะ
ให้เห็นในหัวอกความ อยากจะ บริการลูกค้า ตรงนี้มากกว่าครับว่าวันนี้เราไม่ได้หวังในน้ำบ่อหน้าเราคิดถึงว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยยังอยู่กับเราไปอีกนานๆนะครับมองเจตนาอย่างนี้
มันมีคนถามเข้ามานะครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามาครับว่าแล้วเวลาขายทองเนี่ยพี่ได้รวมราคา
เดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ
ขายทองรวมราคาของแถมมันมีต้นทุนอยู่แล้วครับรวมไปแล้วเรียบร้อย
อืม
นะครับคือปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าผมจะไม่รวม
อืม
เพราะว่าของแถมแต่เราไม่ได้เอ่ย